สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจร Goddess of Luck นะครับมาดูว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับโดยกิจกรรมนี้เนี่ยขอบอกนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับถ้าคุ้มยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะสำหรับระยะเวลาของมันนะจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 27 นะครับก็ราวๆ 3 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมาพร้อมกับเอฟเฟกต์วาร์ปสุดอลังการนะครับเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งนะครับในราคา 100 คูปองเท่านั้นแล้วก็พวกรูปโปรไฟล์ด้วยนะที่ว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เพื่อเป็นการไม่รอช้า เราไปเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้ และเป็นเปลี่ยนชื่อครับอันแรกนะครับจะไป ที่สองเนี่ยผมต้องการเอฟเฟกต์วาร์ปเพราะว่าเอฟเฟกต์วาร์ปมันค่อนข้างจะอลังการนะครับ แม่งเอ้ยให้เลือกนะไม่มีความเพี้ยสูง <laughs> ให้เรานะทุกคน มันใส่สุดผมว่ามันล็อกว่ะเอ้ยลืมสรุปทุกคนแป๊บนึงนะผมลืมสรุปอ่ะทุกคนแป๊บนึง แป๊บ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 แหมสุ่มไม่รอเลยนะครับผมโอเค300 650นะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการ1 skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด100 คูปองนะครับต้องการ2 skin จากในกิจกรรมนี้นะต้องใช้ทั้งหมด300 คูปองและต้องการที่จะเหมาตู้จากกิจกรรมนี้นะต้องใช้ทั้งหมด650 คูปองนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าของรางวัลที่มันออกมันอาจจะไม่ออกแบบเรียงก็อันนี้1อันนี้2อันนี้3ก็ได้นะครับมันไม่ได้เรียงบางทีมันสุ่มมาแบบบางทีคุณสุ่มแค่100คูปอง skin นี้หรือ skin นี้อาจจะออกก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงของคุณด้วยนะตอนนี้ผมก็กำลังสุ่มอยู่นะเพราะว่าผมอยากได้เอฟเฟกต์วาร์ปมากเลยทุกคนเอฟเฟกต์วาร์ปแม่งโคตร rare เย้ ผมได้แล้วโคตรอลังการทุกคนดูดิ ดู อ้าว เดี๋ยวเฮ้ยผมเข้าใจผิดเลยทุกคนมันไม่ใช่แบบตึงแช่ขึ้นมาโอ้โหเอ้ยนึกว่าจะมีฉากไอ้เหี้ยต้มกูแล้ว ไม่ใช่แหละ มันหลอกผมอ่ะผมนึกว่ามันจะมาตึ้งขึ้นมามันไม่ได้ตึ้งอะดิมันเป็นจ่อมเดียวเองไงทุกคนโอ้โห หลอกลวงผู้บริโภค แม่ง โทษทีทุกคนนะก็เนี่ยเอ้ยเนี่ยมาทำอะไรได้วะทุกคนกิจกรรมพิซซ่าเหรอซื้อ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็เกลือไปที่เรียบร้อยนะครับเศร้าใจจังเลย มันหลอกฉันทำไม มันหลอกตาทุกคนถ้าสมมติมันเป็นแบบปรึ้งตั้งขึ้นมาเป็นฉากอะผมจะเอาอยู่นี่แม่งไม่ได้ตั้งขึ้นมาว่ะทุกคน รูปโปรไฟล์เนี่ยวิบวับปะวะทุกคนคิดว่าไงเดี๋ยวผมไปดูกัน รูปโปรไฟล์ Goddess of Luck เราสามารถไปเช็คได้โดยกับที่โปรไฟล์แล้วก็ปุ่มไปที่ Goddess of Luck ให้ตายเถอะโอ้โหผมก็คงจะต้องหาตาเหลือกเลยสินะ <laughs> ผมต้องหาตาเหลือกเลยสินะทุกคน หาไม่เจอไม่เป็นไรครับทุกคนเรามีเวลาอีกเยอะ เยอะก็บ้าละมันมีกี่ Goddess of Luck วะเนี่ย เชื่อนี่ไงนี่ไง ไม่วิบวับทุกคน มันไม่วิบวับแมม Goddess of Luck ที่ผมเจอเนี่ยเจอ2ตัวนะครับไม่มีแอนิเมชันนะครับผมไม่เอาหรอกเนี่ยผมนี่แม่เจ้าแม่รอเลี้ยวในสวยกว่าเยอะนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ว23 24แล้วนะครับก็อีกไม่กี่วันนะครับเราจะได้แจก Valor Pass กันแล้วนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันแล้วกันนะว่าใครจะได้นะตอนนี้คุณซิเนโร่ก็ทักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วยกเว้นคุณคนเดียวเลยคือคุณบอลคุณบอลไม่เอา Valor Pass ใช่ไหมคุณบอล นะครับถ้าคุณบอลไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถือว่า อย่างน้อยคุณบอลก็มาทุกคลิปนะครับแต่ก็ขอบคุณมากนะครับ เรามาดูกันเลยว่าใครดูคลิป ของเราจบกันบ้างนะครับมา สวัสดีคุณอุ้ยผมว่าผมลงไป3คลิปแล้วนี่หว่าเชี่ยลืมงานงอกแล้ว <laughs> สวัสดีคุณ <coughs> ยอก็เซนนะครับสวยมากนะครับถ้ามาก่อนเทลกับแวนจะให้เต็ม10นะไม่กล้าเปิดกล่อง9ปองนะครับโกเสียเกิน699ปองที่เสียใจน้อยกว่าเดิมนะมีแต่คนบอกว่าได้เยอะคุณเจเนตก็ได้เยอะคุณประสิทธิ์ก็ได้เยอะนะสำหรับกิจกรรมเนี้ยไอแวนเนี่ยไอไม่ใช่ซาต้านะครับสวัสดีคุณเอสนิวด้วยนะครับอย่างสวย10 เต็ม 10เลยครับรายละเอียดจัดเต็มแอนิเมชันลื่นไหลสีสันเห็นชัดราคาไม่แพงนะครับเสียใจจริงๆที่เล่นตัวนี้ไม่เป็นนะสวยมากจริงคุ้มๆสวัสดีคุณเอสนิวด้วยนะครับสวัสดีคุณเจนิสด้วยนะครับแต่อินกับ skin แนวนี้แล้วไปลองสุ่มมา10กล่องออกเฉยนะเพิ่งมาโม้กับผมเมื่อกี้นี่เองนะครับเมื่อตอนเช้านะสวัสดีคุณเจนิสด้วยนะครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ skin นี้ผมว่าสวยนะราคาไม่แพงเอฟเฟกต์จะเต็มออกเป็นแนว skin จอมยุทธให้ที่ 8.5 เต็ม 10 ครับสวัสดีคุณซีเนโร่นะครับให้9เต็ม 10 สวยมากสวัสดีคุณ อันนี้ดูไม่จบนะครับแต่ก็กดให้เขาแล้วกัน สวัสดีคุณบอสด้วยนะครับสวัสดีโจเซฟด้วยนะครับให้10เต็ม 10 เลยครับสตาร์ลูกรักผมด้วยไงประเด็นต้องจัดแล้วจะสุ่มหรือจะซื้อดีครับภาษาอังกฤษผมสูเลยครับตอนเรียนตอนประถมเนี่ยไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนเลยไม่รู้เรื่องเลยเลยเอาภาษาจีนดีกว่าโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าตอนเนี้ยภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเนี่ยผมว่าภาษาจีนเนี่ยน่าจะสำคัญ พอๆกับอังกฤษเลยนะเพราะว่าคนจีนเนี่ย ปริมาณคนเขาเยอะกว่านะประชากรคนในโลกตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเยอะที่สุดในโลกแล้วล่ะสำหรับคนจีนนะครับซึ่งคนจีนเนี่ยเวลาเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยบางที่นะพวกไกด์พวกอะไรเนี่ยเขาต้องใช้ภาษาจีนเนี่ยไปเป็นล่ามไปอะไรเนี่ยแล้วคือการที่คนจีนมาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆเนี่ยทำให้คนที่สามารถพูดภาษาจีนได้ นะครับได้ประโยชน์ได้เปรียบมากๆนะครับเวลามีทัวร์มีไกด์อะไรสามารถหางานพวกนี้ได้นะครับสำหรับผมคิดว่านะส่วนตัวผมก็คิดว่าดีนะครับภาษาจีนเนี่ยก็โอเคเลยนะไม่แพ้ภาษาอังกฤษเลยนะครับสำคัญมากๆนะครับสำหรับภาษาจีนนะครับสำคัญจริงๆนะครับแล้วส่วนใหญ่ที่ผมไปเคยฟังจากครูจีนนะครูจีนพูดกับผมเลยนะเป็นครูที่โรงเรียนเลยโรงเรียนเก่าเขาบอกว่าตอนที่ผมเรียนม.1 เขาบอกว่าคนจีนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบพูดภาษาอังกฤษหรอกไม่ค่อยศึกษาโลกภาษาอังกฤษหรอกส่วนที่ครูผมบอกนะผมไม่รู้นะว่าความจริงเป็นไงนะแต่บอกเขาไม่ค่อยศึกษาภาษาอังกฤษหรอก <laughs> แต่ก็มีบ้างนะไม่ใช่คนจีนไม่ศึกษาภาษาอังกฤษเดี๋ยวก็ต้องมีบ้างแต่ก็ต้องมีคนที่ไม่ค่อยศึกษาบ้างนั่นแหละครับสวัสดีคุณอาโทเรียด้วยนะครับให้อยู่ที่9 เต็ม 10นะครับ โอ้โหเวลเทลกับแวนน้ำสีขาย้อมยังไงเอ้ยเกิดศึกนะสวัสดีคมกิจด้วยนะครับโอเคไปดูคลิปต่อไปกันเลยนะคลิปต่อไป300วิวเลยเหรอเยอะจังวะ ช่องนี้ขยันลงคลิปจริงนะครับมากจะทรมานคลิกซี่แต่ตายคาป้อมใช่ครับโดนป้อมสวัสดีเจนี่ด้วยนะครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะกิจกรรมนี้มาบ่อยครับเติมคูปองครบจำนวนหมดนะครับ ได้ฟรีตาม rate นะครับอยากได้กิจกรรมกลับคืนมาที่เจ้าของช่องผู้เล่นนะคุ้มกว่าโอ้โหไอ อังเปานะสวัสดีคุณยอก็ใช่ไหมนะครับถ้าเติมครบมันจะกล่องให้สุ่มคูปองชนะฉะนั้นน้องอาจจะเกลือนะไม่คุ้มนะลองสัก40คูปองก็ได้คุณ ยอก็เซเว่นนะครับ ผมเติมตลอดแล้วโปรโมชั่นมาอย่างนี้เหลือแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะวันนี้นึงก็ยังดีนะครับ11เฮ้ยมาดูจบเหรอเนี่ยคุณบอสแล้วแต่คนจะเติมด้วยเฮ้ย คลิปที่แล้วยังดูไม่จบอยู่เลยอะคลิปนี้ดูจบเฉยสวัสดีโจเซฟด้วยนะครับ ตอนที่พี่ลงคลิปเนี่ยผมตื่นทันครับแต่ไม่มีแรงดูแล้วนะ morning เฮ้ยคนนี้ก็ดูจบแล้วว่ะสวัสดีคุณสมชัยด้วยนะครับเอาว่าดูจบว่ะแต่ตอนแรกๆเนี่ยเหมือนมาบ่อยนะผมสังเกตคุณสมชัยเนี่ยมาบ่อยนะครับแล้วก็เริ่มดูคลิปจบแล้วนะครับสวัสดีคุณสมชัยด้วยนะสวัสดีคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับสวัสดีคุณอุ้ยทำไมคลิปนี้คนดูจบเยอะจังสวัสดีคุณฟิวด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์เรียสวัสดีคุณชลธาแล้วก็สวัสดีคุณซินเอ็นโอด้วยนะครับโอเคอีกคลิปหนึ่ง เป็นอะไรสวัสดีโจเซฟด้วยนะครับจริงๆกิจกรรมนี้ดีนะแต่ผมไม่มีเพื่อนที่มี skin สวยๆสักทีเนี่ย มีแต่ผมเนี่ยที่มี skin สวยๆโอ้โหขิงเกินขิงไปเปล่าผมไงไวโอเลตผมไม่อยากได้หรือว่ามีกันหมดละเขาไม่น่าจำกัดเลยนะครับตั้งตี้แชร์ skin เนี่ยการใช้ skin ของเพื่อนได้ถ้าเพื่อนในเกมส่วนมากเวลาเล่นเนี่ยก็จะเล่นพร้อมกับเพื่อนที่รู้จักครั้งที่ผ่านมายังไม่เคยกำหนดเลยจำได้ดีแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับเงื่อนไขที่เขากำหนดมา แปลว่าคุณบอลเล่นใช่ไหมถ้าคุณบอลเล่นคุณบอลก็ add เพื่อนผมมาสักทีเถอะทักเฟซผมมาสักทีก่อนที่มันจะหมดเวลาเนี่ยมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ยโอ้โหผมให้โควต้าถึงพรุ่งนี้แล้วกันคุณบอลไม่ใช่ดวิดนะถ้าคุณบอลไม่ทักมานะผมขออนุญาตตัดสิทธิ์คุณบอลนะจริงๆ นะครับไม่ได้ตัดสิทธิ์ก็คือ อาจจะไม่มีชื่อในการสุ่มตามนั้นนะครับประมาณนี้เลยคุณบอลนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับชอบอัน ดูรินมากครับอาดูอินเนาะไม่มี skin Miracle สักทีนะครับ อาดูอินแบบว่ามันกวนอยู่นะทุกคนมันกวนอะถ้าตัวไหนฝั่งไหนที่ไม่มีแบบ true damage มาไออาดูอินมันไม่ชอบตัว true damage นะครับมันสมมติแบบเป็นแวนที่มันตีธรรมดาอย่างเงี้ยผมว่าอาดูอินกินเรียบนะครับแม่งยืนทั้งวันนะครับสวัสดีคุณอาตูเรียด้วยนะครับสวัสดีคมกิจสวัสดีคุณชลทานแล้วสวัสดีคุณซิโอแล้วก็สวัสดีคุณอาตูเรียด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็จะมีชนกลุ่มที่เรียกว่าเป็น rare item เลยนะที่ ดูกันทุกคลิปจริงๆนะผมไปดูทุกคลิปไหนเนี่ยทุกคนก็ไปดูทุกคลิปเลยนะครับตอนนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกคนจริงๆนะครับผมอยากจะแจก Valor Pass เต็มที่แล้วนะครับก็ประกาศอีกครั้งนะครับสิ้นเดือนนี้ผมแจก Valor Pass ให้กับเหล่าคนเหล่านี้นะครับได้แก่คุณเอชนิวคุณบอลคุณโจเซฟคุณอาโทเรียคุณคมกิจคุณชลทานและคุณซีเรโอแล้วก็คุณอาโทเรียนะครับ <coughs> ประมาณนี้1 2 3 4 5 6 7ประมาณนี้7คนพอดีเลยตอนแรกมีแค่6เพราะว่าผมไม่ได้นับคุณซีเรโอนะครับก็มี7คนพอดีนะครับตอนแรกเนี่ย ผมว่าเอ้ยคุณซีเรโอทำไมหายไปช่วงหนึ่งแต่ผมมาดูใจแม่ง222ผมก็ให้ไปเถอะนะครับตอนแรกจะมีคุณเจนิสด้วยนะแต่ว่าคุณเจนิสเนี่ยมาแบบขาดๆหายๆนะผมก็เลยไม่ได้ให้เข้านะเพราะว่าเอาจริงอะผมว่าผมเคารพ ความแบบมีวินัยของทุกคนมากแบบมากันทุกคลิปเลย <laughs> ผมก็เลยบอกเชี่ยโอ้โหขนาดเขามากันทุกคลิปอะแล้วคนนี้แบบมาบ้างมาบ้างผมก็ต้องแบบเคารพคนที่มาแบบเยอะๆก็ต้องอยากจะแจกคนเยอะๆมากกว่านะเขาจะได้ไม่เสียใจกันเนาะประมาณนี้เลยนะครับแล้วแน่นอนครับสิ้นเดือนนี้แจก1อันแล้วก็ ปีใหม่ ถึง10,000 sub ไม่รู้แหละปีใหม่อ่ะแจกอีก1อันนะครับแต่ถ้าถึง10,000 sub ก็คือจะไม่แจกก็ถึง10,000 sub แจกตอน10,000 sub ก่อน นะครับประมาณนี้เลยสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับใครดูจบคลิปไปหน่อยนะครับว่า16แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูคลิปจนจบนะครับสำหรับราคาในจอนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงว่าคุ้มหรือเปล่าน่าเตือนหรือไม่ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงนะที่ทำให้ผมมีถึงทุกวันนี้ได้ตอนนี้ผมก็เริ่มไปลงคลิปผมอะเอาสำมะโนครัวของผมอะตอนแรกผมมีช่อง Tenmaze ช่อง10,000 sub ใช่ป่ะโดนแบนไปผมก็เอาตอนแรกผมก็เอาจากช่อง YouTube นี่แหละ save จากช่อง YouTube ดูไปแล้วก็ไปลงใน TikTok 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 <laughs> เพราะนี่ผมพยายามลงคลิปไม่ให้ได้เยอะที่สุดผมจะไม่ยอม ปล่อยโอกาสเดียวที่ผมเหลืออยู่ให้หลุดไปทุกคนผมจะสู้สุดชีวิตสำหรับการ1ใน3รางวัลผมก็คือลงคลิปเยอะเขารับแค่3คน3อันดับเท่านั้นตอนนี้ผมมีเวลาอีก 4-5 วันนะครับต้องสู้ๆแล้วนะครับผมโทษจริงๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย